ครับคลิปนี้มา ให้ดูนะครับว่าช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับผม งานที่ผมทำตอนนี้ก็เป็นตัดท่อนพันธุ์อ้อยนะครับตัดตัดทุกวันนะครับถ้าฝนตกเบาๆก็ตัดได้แต่ถ้าฝนตกหนักก็ อาจจะไม่ได้ตัดนะครับ ส่วนงานอื่นตอนนี้ไม่ได้ลุยเลยนะครับลุยงานสวนอย่างเดียวเลยนะครับลุยงานท่อนพันธุ์ เพราะมี มีออเดอร์ทุกวัน คราวนี้ อุปกรณ์ที่ผมใช้อยู่ช่วงณช่วงนี้ใช้แค่นี้ครับ ผมก็จะมี อันนี้สำคัญมากครับสัตว์การสัตว์มีพิษนะครับกันมดถุงมือธรรมดากันไม่ได้ผมต้องใช้ถุงมือหนัง นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อมาอีกคู่เอาไว้สับกันบางทีฝนตกมันเปียกต้องต้องใช้สลับกัน นี่ครับ ถุงมือธรรมดากันไม่ได้ครับมดกัดผม ด่างเมื่อวานนี้ไปดายหญ้าอีกแปลงหนึ่งแปลงใหม่นะครับ เป็นสวนผสม แตนตอด เนี่ยไม่ได้ใส่ถุงมือแบบนี้นะเป็นถุงมือธรรมดานะแตนตอด เนี่ยยังบวมไม่หาย แต่แต่ถ้าเป็นตัวนี้น่าจะกันได้ กันได้แน่นอนครับเพราะมันหนามากเป็นหนังนะครับ เมื่อวานไปใช้ถุงมือธรรมดาไปจับกิ่งไม้โดนแตน เนี่ยนี่คือนี่คือความอันตรายของสัตว์มีพิษในหน้าฝนใน เดี๋ยวทำงานไร่งานสวนนะครับถุงมือหนังช่วยได้นะครับในกรณีที่ผมตัดอ้อย ลอก กาบแล้วก็ได้ ตัดอ้อยพันธุ์ออกมานะครับ คราวนี้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นใบเลื่อยนะครับ พื้นที่ขนาดเล็กๆหรือกว้างๆนี่แหละผมก็ใช้แต่ใบเลื่อยนี่แหละ เนี่ย แค่นี้แหละครับใบละสิบบาท เพราะว่ามันมันสะดวกครับเลื่อย เลื่อยแล้วก็หัก ต้นอ้อยออกมาแล้วก็มาสับท่อนพันธุ์มาตัดท่อนพันธุ์ สับก็บางทีก็ใช้เลื่อย แต่ แต่ แต่บางทีก็ใช้มีด นะถ้ามันแข็งมากเนี่ยเลื่อยขี้เกียจเลื่อยผมก็จะใช้มีดมันเป็นมีดใบเลื่อยนะครับบางเฉียบเลยนะครับฟันชับชับสักสองครั้งมันก็จะ ขาด สองสามครั้งอย่างเงี้ยมันจะทำให้อ้อย ลดการแตกของลำนะมันเป็นมีดบางเฉียบมันเป็นมีดใบเลื่อยสมัยก่อนเขาเรียกมีดใบเลื่อยเป็นมีดโบราณ พอดีที่บ้านเขามีเขาเลย เป็นมีดใบเลื่อย มันเป็น มันมันยืดหยุ่นนะครับเป็นมีดแบบเนี้ย ที่ว่ามันงอได้ ถ้าฝนมันคมมาสับโอ้โหฉับฉับฉับเลย คมมากครับ นี่วันนี้ผมวันนั้นมีช่วงหนึ่งผมพลาดนะ ผมพลาดแล้วมันนี่ แผลเป็น ยังไม่ต่อกันดีเลยเกือบนิ้วขาดไป สับพลาดครับผมวันนั้นไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วไป ฟันอ้อยแล้วมือไปจับลำอ้อย นี่เห็นไหมรอย แผลยังไม่ต่อกันดี เกือบไป เกือบเป็นเด็ดได้ด่วน อ้าวแล้วก็ ตัวหนึ่งก็คืออันนี้สำคัญมากๆเวลาแพ็คนะครับ ผมส่งอ้อยผมจะแพ็คอ้อยนะครับลดความเสียหายให้กับ ท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ ผมก็จะแพ็คแบบนี้นะครับถ้าถ้ามันมันเป็นกาบหุ้มแบบดีๆก็จะไม่ได้แพ็คแต่ถ้ามันมันเป็นตาหนวด แบบว่ามันเสี่ยงที่จะ มันหักมันอะไรเงี้ยผมก็จะแพ็คให้มันปลอดภัยนะครับเวลาขนส่งไป นี่หนังยางสำคัญครับ ถุงหนึ่งก็หกสิบบาทนะก็ใช้ได้เยอะนะครับใช้ได้นานมากคุ้มค่านะครับ จะตกเดือนละไม่ถึงเดือนนะครับไม่ไม่ถึงเดือนหรอกประมาณ แล้วแต่ออเดอร์นะครับ ประมาณ สองอาทิตย์นะสองอาทิตย์ถุงหนึ่งก็หมด น่าจะเป็นพัน น่าจะเป็นหลักพันเส้นนะครับ เพราะว่าท่อนหนึ่งมันใช้สองเส้นไงแต่ท่อนไหนใหญ่ก็จะใช้สามเส้น นี่ก็เป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ ครับ ก็ใช้อยู่แค่นี้ครับ ส่วนแพ็กเกจก็จะมีพวกถุงพลาสติกที่ว่าหุ้มเวลาเราซีลใส่ไปในกล่องอีกทีหนึ่งกันให้มันให้มันอบให้รากมันงอกให้มันเป็นการบ่มในตัวอะไรพวกนั้น ครับ สำคัญนะครับนี่ นี่อุปกรณ์นะช่วงนี้ใช้แค่นี้ ที่ผมใช้อยู่ใช้แค่นี้แหละ อุปกรณ์ทำมาหากินนะครับ ส่วนถ้าเป็นงาน งานหญ้างานอะไรก็จะเป็นจอบเสียมทั่วไป มีดอิโต้นี่ไม่ได้จับนานมากแล้วเพราะว่าไม่ได้ตัดอ้อยเลย ตัดอ้อยบางทีไปคั้นออเดอร์ก็ใช้ตัวนี้แหละ เดี๋ยวถ้าเป็นงานเอองานคั้นน้ำอ้อยส่งออเดอร์ก็ จะเป็นอุปกรณ์อีกแบบหนึ่งเป็นมีดขูดอ้อยเป็น เครื่องคั้นเป็นอะไรเป็นนั้นไปแต่ว่าณตอนเนี้ยที่ลุยงานหน้าฝนตกชุกแล้วก็เป็นงาน ท่อนพันนะครับไปขายน้ำมันก็ขายไม่ได้นะครับดูนะครับทุกวันครับ วันนี้ก็มี ตลาดนะแต่ว่ามันไปไม่ได้ครับ ไปก็ขนของไปเปียกเฉยๆ ขนของไปเปียกซื่อๆ ครับ งาน ไอ้ ปลูกอ้อยก็ ไม่ต้องรีบครับตกทุกวันอ้อยยังลังอยู่ นะเดี๋ยวเราก็มาบำรุงต่อบำรุงไอ้หน่อมันกำลังขึ้นครับผม หักบ้างเน่าบ้าง หมาไม่ชอบมานอนเล่นนะผมละเบื่อหน่าย นะครับยอดอ้อยเสียบงอกครับงอก เพราะว่าเราระบายน้ำ ระบายน้ำได้ดีนะครับถ้าระบายไม่ดีก็เรียบร้อย อันนี้ต้อง ให้ตรงกลางเป็นเนินนะครับให้น้ำออกหัวท้ายของแปลง ไม่งั้นเรียบร้อยแต่ในร่องอ้อยที่อ้อยโตแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ มาชวนคุยครับผม อุปกรณ์ทำมาหากินนะช่วงเวลานี้ที่ทำให้ผม อยู่ได้นะครับนะ ณช่วงเวลาภายใน สองสาม เดือนที่ผ่านมาก็นี่แหละ สองเดือนจะอยู่กันอยู่กัน มีกันแค่นี้แหละครับ อุปกรณ์ทำมาหากิน แล้วก็โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง สามพัน กว่าบาท เอาไว้ถ่ายลง YouTube บอกว่าเรามีอ้อยอะไร ใครสั่งก็ตัดให้ พอได้กินได้ใช้ไปครับ โอเค ชวนคุยเล่นๆนะครับ อุปกรณ์ <laughs>